สวัสดีค่ะ ขายออนไลน์เก่งหรอบ่ ขายดีบ่ค่ะ ยอดปังๆบ่ ถ้าว่าในปังมาทางนี้เด้อค่ะ มีคอร์สสอนให้ค่ะ 5วัน5คอร์ส แบบมืออาชีพสอนให้เลยค่ะ ค่าคอร์สแค่ 97 บาท สอนอิหยังให้แน่ มื้อแรกค่ะจะเป็นการสอนเกี่ยวกับ Facebook หมู่เจ้าน่ะน่าเบิ่งน่ามองยัง คนเห็นประทับใจหรอบ่ จะมีสินค้าอิหยัง จะถ่ายภาพสวยไป จะมีอิหยังดึงดูดความสนใจแน่ เพิ่นสอนให้ค่ะ มีโค้ชแนะนำอย่างดีเลย มื้อที่สองก็เป็นการตกแต่งภาพนะคะ ตัดต่อภาพ ตัดต่อวิดีโอให้เป็นตัวตนของเฮา มื้อที่สามก็จะเป็นการเขียนคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์คือประโยคที่จะนำเป็นแนวทางในการที่จะให้คนเข้าไปแนม คนเข้าไปเบิ่งประทับใจ ว่าเฮาขายหยัง ว่าเฮาเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดให้เขาอยากซื้อนั่นเองค่ะ ต่อไปมื้อที่สี่จะเป็นการสร้างแฟนเพจ เพจของเฮาก็คือเอาไว้ยิงแอดนั่นเอง การโฆษณาใน Facebook นะคะ มันสิเฮ็ดให้เฮา Facebook ชอบบล็อกชอบซ่อน เฮาต้องมีแฟนเพจ เฮาต้องมีเพจเป็นของเจ้าของ เพจสินค้าของเฮาเองค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันสิงาม ก็ต้องมาเรียนเบิ่งค่ะ หัวใจของการขายออนไลน์ก็คือการยิงแอดโฆษณาค่ะ ในมื้อสุดท้าย เพิ่นสิสอนเทคนิคกลยุทธ์ในการยิงแอด ยิงจั่งใดให้ตรงเป้าหมาย ให้ตรงกับลูกค้า ให้ได้ยอดเมสเสจ ยอดผู้ตอบแชทมาอย่างรัวๆ สนใจทักแชทมาเด้อค่ะ 5วัน5คอร์ส ราคาเพียง 97 บาท ขอให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคน ขายของปังๆค่ะ